สุดยอดผลงานของโกเล้งฤทธิ์มีดสั้นบทที่ 47 ผู้เหี้ยมหาญกับหญิงงาม จิ้นบ่อเมี่ยก็เอ่ยขึ้นว่า
ท่านเป็นศิษย์สำนักเตรียมซังใช่ไหม
บุรุษหนุ่มเสื้อครามชะงักมือ ไม่อาจแทงกระบี่ที่หกออกไปได้ ตาสีเทาซีดของคนผู้นี้คล้ายดังไม่ได้จ้องมองมันเลยก็ปาน มันไม่เข้าใจจริงๆไฉนคนผู้นี้จึงสังเกตแนวทางกระบี่มันได้ จิ้นบ่อเมี่ยกล่าวอีกครั้ง
เจียเทียนเล้งเป็นอะไรกับท่าน
เป็นอาจารย์ค่ะ
กวยสงเอียงตายในกระบี่เราแล้ว
มันพลันกล่าววาจาที่ไม่มีต้นไม่มีปลายนี้ออกมาคล้ายดังไม่ประติดประต่อคำพูดต้นๆของมันเลย แต่บุรุษหนุ่มเสื้อครามกลับเข้าใจความหมายของมันกระจ่างยิ่ง เจียเทียนเล้งเป็นเจ้าสำนักเตรียมสั่งได้รับการยกย่องเป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งของดินแดนภาคใต้ช่วยชีวิตอาละวาดโดยไม่มีผู้ใดต้านติดแต่กลับเคยพ่ายแพ้ต่อก๊วยทรงเอียงถึง3 ครั้งและพ่ายแพ้อย่างยินยอมนับถืออย่างยิ่ง บัดนี้กระทั่งก๊วยทรงเอียงยังตายอยู่กับมือกระบี่มัน เจียเทียนเล้งย่อมไม่อาจต้านทานฝีมือมัน ศิษย์ของเจียเทียนเล้ง ไม่ต้องเอ่ยวาจาแล้ว สีหน้าของบุรุษหนุ่มแปลเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าผู้ใดต่างดูออกจิ้นบ่อเมี่ยต้องไม่ใช่คนคุยโอประโคมตัวเองแน่นอน จิ้มบ่อเมี่ยกล่าวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เราท่านลงมือ ก็ปลิดชีวิตท่านได้ท่านเชื่อหรือไม่
บุรุษหนุ่มขบกรามแน่นไม่กล่าวอะไรประกายกระบี่วูบขึ้น ไม่ทราบว่ากระบี่ของจิ้นบ่อเมี่ยถูกชักออกมาตั้งแต่เมื่อใด ปลายกระบี่เย็นเยียบไม่ทราบว่าจี้ที่คอหอยของมันตั้งแต่เมื่อใด จิ้นบ่อเมี่ยกล่าวเสียงเย็นชา
พอเราลงมือก็ปลิดชีวิตท่านได้ ท่านเชื่อไหม
เหงื่อของบุรุษแตกโสมราวฝนสาดซัดริมฝีปากถูกขบจนมีโลหิตหลั่งไหลร้องเสียงแหบพร่า แล้วท่านไฉนไม่ลงมือล่ะ
โอ้ ท่านอยากตายงั้นเหรอ
บุรุษหนุ่มส่งเสียง ชายชาตรีมีชีวิตใหญ่ต้องปีติ ตายใหญ่ต้องหวาดกลัวท่านลงมือเถอะ มันมาดแม้พยายามเสแสร้งให้มีความกล้าเห็นการตายดุจดังการกลับสู่มาตุภูมิแต่กลับเสแสร้งได้ไม่แนบเนียนเลยจริงๆ จินบ่อเมียกล่าวขึ้นช้าๆ
หากเราไม่ต้องการฆ่าท่าน ท่านก็ยังอยากตายอยู่เหรอ
บุรุษหนุ่มตะลึงตะลานไปแล้ว หากว่ายังสามารถมีชีวิตต่อไปโดยปกติสุข ยังมีผู้ใดจะแสหาที่ตายอีก จินบ่อเมียกล่าวต่อไป
เรารู้ว่าท่านความจริงคิดจะตายเพื่อนางต้องการให้นางรู้สึกว่าท่านเป็นวีรบุรุษ แต่หากท่านตายไปจริง นางยังจะชอบท่านอีกไหมล่ะ <laughs> หากนางตาย ท่านยังจะชอบนางอีกหรือไม่ล่ะ
มันมีความรู้สึกว่าคมกระบี่ที่เย็นเยียบได้ห่างจากลำคอไปแล้ว มันรู้สึกว่าตัวมันกลายเป็นคนบัดซบไปแล้ว จินบ่อเมียกล่าวขึ้นว่า
ในสายตาของสตรี บุรุษที่ตายไปแล้ว100 คนก็ยังไม่เทียบเท่ากับคนขี้ขลาดที่มีชีวิตอยู่เพียงคนเดียว เชกเช่นกับสายตาของท่าน สตรีงามตายไป100 คนไม่อาจเปรียบเทียบสตรีที่มีชีวิตอยู่เพียงนางเดียว หรือท่านยังไม่เข้าใจเหตุผลนี้ฮะ
บุรุษหนุ่มปาดเหงื่อแล้วฝืนยิ้ม ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว
แล้วตอนนี้ยังคิดอยากตายอีกไหม
บุรุษหนุ่มตอบด้วยสีหน้าแดงฉาน มีชีวิตอยู่ก็ไม่เสียหายอะไรนี่
ดีมาก นับว่าท่านคิดได้แล้ว
กล่าวต่อด้วยเสียงเย็นชา
เราเป็นคนไม่พอใจกล่าววาจามากมายเสมอมา แต่วันนี้กลับกล่าวมากมายอย่างยิ่ง ก็เพื่อต้องการให้ท่านเข้าใจเหตุผลนี้ รอให้ท่านเข้าใจเหตุผลนี้ เราจึงจะฆ่าท่าน
บุรุษหนุ่มร้องด้วยความตื่นเต้น อะไรนะ ท่านยังคิดจะฆ่าข้าพเจ้าอีก
เราเคยแต่ถามไม่เคยตอบคำถาม แต่กับคนที่ใกล้ตาย กลับนอกเหนือกฎเกณฑ์นั้น
แต่ว่าท่านเมื่อท่านต้องการฆ่าข้าพเจ้าเหตุใดยังกล่าววาจาเหล่านั้นอีกล่ะ
เนื่องเพราะว่าเราไม่เคยฆ่าคนที่อยากตายเลย หากท่านความจริงต้องการตายอยู่แล้ว เราฆ่าท่านกลับไม่มีความหมายเลย
บุรุษหนุ่มคำรามขึ้นสุดเสียงเสือกกระบี่แทงปราดไปทันที เสียงคำรามของมันสั้นอย่างยิ่งเนื่องเพราะมือมันเพิ่งตวัดไปกระบี่ของจิ้นบ่อเมียก็ได้แทงเข้าไปในปากมัน กระบี่ที่เย็นยะเยียบแนบอยู่กับลิ้นของมัน เป็นรสเค็ม มันอย่างไรก็ชิมรสของความตายออกมาได้แล้ว กระบี่คืนเข้าฝักแล้ว จิ้นบ่อเมียมีนิสัยพิสดารอยู่ประการหนึ่งคือหลังจากฆ่าคนแล้วต้องรีบเสียบกระบี่เข้าฝักเร็วที่สุดคล้ายดังว่าไม่คิดจะใช้อีกแล้ว เนื่องเพราะมันทราบ ผู้อื่นเมื่อเห็นกระบี่มันอยู่ในฝักย่อมมีความผ่อนคลายไม่ระมัดระวังเต็มที่นัก มันพอใจคนที่ชะล่าเลินเล่อเนื่องเพราะคนประเภทนั้นตายง่ายกว่าผู้รอบคอบสุขุมมากนัก ลิ่มเซียนหยีจับตามองมันตลอดมาเพ่งดูทุกอากัปกิริยาของมันโดยละเอียดในดวงตาของนางมีรอยยิ้มอันนุ่มนวลตลอดมาคล้ายดังดรุณีแรกรักกำลังจับมองคนรักก็ไม่ปาน แต่จิ้นบ่อเมียกลับไม่เคยเหลือบแลนางเลยสักแวบเดียว ลิ่มเซียนหยีขยับกายในท่าที่มีเสน่ห์ยั่วยวนที่สุดรอคอยให้มันไปหานาง มันเดินเข้ามาแล้วจริงๆแต่ยังคงไม่เหลือบแลนางสักแวบเดียว ลิ่มเซียนหยีแม้ยังยิ้มแย้มอยู่แต่แก้วตากลับหดเล็กลง นางรู้ตัวว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้ว บุรุษที่เคยสมสู่กับนางมาหากพบนางอีกครั้งตาคู่นั้นต้องคล้ายแมวอดอยากจ้องมองหนู แต่บุรุษผู้นี้กระทั่งหางตายังไม่เหลือบแล คล้ายดังว่าในตัวของนางมีพิษอยู่ก็ไม่ปาน เอวของลิ่มเซียนยีบิดไปบิดมาในตาของคนหามเกี้ยวทั้งสองต่างเหลือกค้างนานแล้วโดยไม่เห็นประกายกระบี่ที่รวดเร็วกว่าสายฟ้านั่นเลย เสียงแผดร้องของคนหามเกี้ยวพอดังออกจากปากกระบี่จิ้นบ่อเมียก็คืนฝักอีกครั้งหนึ่ง ร่างของมันถึงเบื้องหน้าของลิ่มเซียนยีแล้ว แต่ดวงตาสีเทาซีดของมันกลับเมอมองในทิศทางห่างไกลจนเวิ้งว้าง ที่ห่างไกลเป็นความมืดมนอนธการ ลิ่มเซียนยีถอนหายใจกล่าวขึ้นว่า
ท่านเหตุใดไม่กล้ามองข้าพเจ้า หรือว่าท่านกลัวว่าถ้ามองข้าพเจ้าแล้วก็ไม่อาจตัดใจลงมือสังหารข้าพเจ้าได้
มุมปากจิ้นบ่อเมี่ยกระตุกเป็นเวลาเนิ่นนานจึงร้องเสียงเกรี้ยวกราด
ท่านทราบว่าเราจะมาฆ่าท่านแล้วเหรอ
ลิ่มเซียนยีผงกศีรษะ
ข้าพเจ้าทราบ ไม่ว่าคนที่กระด้างอำมหิตเพียงใด ไร้น้ำใจเพียงใด หากต้องการให้มันฆ่าคนที่มันรัก สีหน้าท่าทีย่อมผิดแปลกกว่าธรรมดาอยู่บ้าง ข้าพเจ้าเพียงต้องการถามท่านคำเดียว ในเมื่อข้าพเจ้าเป็นคนใกล้ตาย ท่านย่อมควรตอบข้าพเจ้าได้
จิ้นบ่อเมี่ยเงียบงันเนิ่นนานกล่าวเสียงเย็นชา
ถามมาสิ กับคนที่ใกล้ตาย เราไม่เคยโป้ปดหลอกลวง
ลิ่มเซียนยีเพ่งมองหน้าเขม็งนิ่งเน้นทีละคำ
ข้าพเจ้าเพียงอยากถามท่าน เป็นผู้ใดต้องการให้ท่านมาสังหารข้าพเจ้า เพราะเหตุใด
จิ้นบ่อเมี่ย มือมันกำจนแนบแน่นกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด
ไม่มีใคร แล้วก็ไม่มีเหตุผล
ต้องมีสิ คนที่ต้องการฆ่าข้าพเจ้าต้องไม่ใช่ตัวท่านเองแน่นอน
นางหัวร่อเบาๆหัวร่อจนรันทดหดหู่กว่าเดิมสวยสครานกว่าเดิมจากนั้นจึงกล่าวเสียงแหบเครือ
ข้าพเจ้าทราบว่าท่านรักข้าพเจ้า ไม่อาจหักใจสังหารข้าพเจ้าได้
คำว่ารัก หากกล่าวจากปากคนอื่นจะต้องบันดาลให้ผู้อื่นรู้สึกขยะแขยงแต่เมื่อเปล่งออกจากปากนางคำนี้ก็คล้ายเป็นดนตรีอันไพเราะ เนื่องเพราะตอนนางกล่าวคำนี้นางไม่ได้ใช้แค่ปากใช้ลิ้นของนางเท่านั้นนางยังใช้มือใช้เท้าใช้เอวใช้ตาของนางอีกด้วย จะกล่าวคำว่ารักนี้ออกไปไม่ใช่เรื่องง่ายดายอย่างไรเลยมีบ้างไม่ยินยอมมีบ้างไม่กล้ามีบ้างบางคนฝึกฝนมาชั่วชีวิตแต่ยังไม่ทราบว่าควรกล่าวเยี่ยงไร ในโลกนี้ เกรงว่าไม่มีผู้ใดสามารถกล่าวได้เยี่ยมกว่านางแล้ว มือของจินบ่อเมียยังคงกำแนบแน่นคล้ายดังได้ยินเสียงกระดูกนิ้ว แต่ใบหน้ามันยังคงไร้ความรู้สึกแค่นหัวเราะกล่าวขึ้น
ท่านต้องการทราบจริงๆ ท่านมีความมั่นใจเหรอ
ข้าพเจ้ามีความมั่นใจ หากท่านไม่รักข้าพเจ้า ท่านก็จะไม่ฆ่าคนเหล่านี้แล้ว
จิ้นบ่อเมียถึงกับไม่ได้สอดคำพูดนางกลับสงบรอให้นางกล่าวต่อไป ลิ่มเซียนยีกล่าวต่อไปจริงๆ
ท่านฆ่าพวกมัน เนื่องเพราะท่านริษยาพวกมัน
ริษยางั้นเหรอ
ขอเพียงเป็นคนที่เคยกระทบถูกข้าพเจ้า กระทั่งคนที่เหลือบแลข้าพเจ้า ท่านก็คิดจะปลิดชีวิตพวกมันทุกคน นี่ก็คือริษยา ก็คือหึงหวง หากท่านไม่รัก ก็คงไม่หึงหวง
ใบหน้าของจิ้นบ่อเมียซีดขาวกล่าวเสียงเย็นชา
เรารู้แค่ว่าเราจะฆ่าท่าน คนที่เราต้องการฆ่าไม่เคยมีชีวิตรอด
หากท่านต้องการฆ่าข้าพเจ้าจริงไฉนกระทั่งมองยังไม่มอง หรือว่าท่านไม่กล้ามอง
มือของจิ้นบ่อเมี่ยกำด้ามกระบี่แน่นในแสงซีดจางของโคมไฟยังพอเห็นใบหน้าของมันมีเหงื่อซึมออกมาจนมันระยับแล้ว เหงื่อเย็นยะเยียบลิ่มเซียนยีจับตามองมันแน่วนิ่งกล่าวช้าๆสืบไป
หากท่านกระทั่งมองข้าพเจ้าก็ยังไม่กล้ามอง แม้นับว่าท่านฆ่าข้าพเจ้าต้องเสียใจภายหลังแน่นอน
นางยื่นมือช้าๆออกไปอย่างเชิงก่อน จิ้นบ่อเมียไม่ได้เคลื่อนไหวในที่สุดมือของลิ่มเซียนยีก็กุมมือมันไว้จากนั้นร่างของนางก็เอนเข้าไปซบในอ้อมอกมันมือของนางก็เลื่อนจากลำแขนมาถึงทรวงอกกล่าวเสียงนุ่มนวล
หากท่านไม่อาจตัดใจแน่วแน่ได้ก็พาข้าพเจ้าไปพบมันเถอะ
นิ้วของนางเคลื่อนไหวอย่างแคล่วคล่องและนางย่อมทราบควรหยุดที่ใด ลมหายใจและกล้ามเนื้อของจิ้นบ่อเมี่ยต่างตึงเครียดร้องเสียงแหบพร่า
ท่านต้องการไปพบใคร
ก็ไปพบคนที่ต้องการให้ท่านมาฆ่าข้าพเจ้าน่ะสิ ข้าพเจ้าต้องสามารถทำให้มันเปลี่ยนความคิด
นางขบใบหูของมันเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล
ท่านวางใจได้เลยข้าพเจ้าต้องไม่ทำให้ท่านสำนึกเสียใจภายหลังเด็ดขาด
จิ้นบ่อเมียยังคงไม่ได้เหลือบแลนางแต่เบือนหน้าช้าๆเมื่อมองดูป่าทึบที่มืดมิดจนซึมเศร้า ลิ่มเซียนยีกลอกตาไปมากล่าวเสียงแผ่วเบา
หรือว่ามันอยู่ในป่านี้ใช่ไหม
จิ้นบ่อเมียไม่ได้ตอบ และไม่ต้องให้มันตอบแล้วด้วย
ตกลงข้าพเจ้าจะไปพบมัน หากมันไม่ยอมปล่อยข้าพเจ้าโดยเด็ดขาดท่านค่อยสังหารข้าพเจ้าตอนนั้นก็ยังไม่สาย
จิ้นบ่อเมียรอจนนางหันกายจึงเบือนสายตามาจับมองหลังนางในดวงตาสีเทาซีดคล้ายปลาตายนั้นมีประกายความรู้สึกขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นความรู้สึกใดกัน ปีติยินดีโศกเศร้ารันทด หรือขุ่นแค้นสำนึก กระทั่งจิ้นบ่อเมี่ยเองยังแยกแยะไม่กระจ่าง ในป่ามืดมิดไม่เห็นแสงโคมไฟสักจุดแต้มลิ่มเซียนยีแม้เดินไม่เร็วแต่ยังคงชนเข้าใส่ร่างของคนผู้หนึ่ง คนผู้นั้นยืนอยู่ที่นั่นคล้ายดังภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาน้ำแข็ง รูปกายของคนผู้นี้ไม่นับว่าสูงใหญ่อะไรแต่ดูไปแล้วกลับทำให้คนรู้สึกว่ามันสูงจนไม่มีทางทะเยอทะยานขึ้นถึงเลย ความจริงลิ่มเซียนหยีพอจะหลบหลีกได้แต่นางไม่ได้ทำดังนั้นนางครางออกมาเบาๆร่างฟุบลงไปในอ้อมอกของคนผู้นั้นทั้งตัว คนผู้นั้นถึงกับไม่ได้ยื่นมือประคองนาง ลิ่มเซียนหยีหอบหายใจทรงกายได้เองแล้วหอบหายใจ กล่าวขึ้นว่า
ที่นี่มืดเหลือเกินโปรดอภัยด้วย
นางยืนห่างจากคนผู้นั้นไม่ถึงหนึ่งเชีย นางเชื่อแน่ว่าคนผู้นั้นต้องได้กลิ่นกายลมหายใจของนางแน่นอน นางเชื่อมั่นลมหายใจของนางต้องพอจะสั่นไหวหัวใจบุรุษเพศให้หวั่นไหวได้แต่คนผู้นั้นกล่าวช้าๆขึ้น ที่ท่านสามารถทำให้จิ้นบ่อเมียไม่ฆ่าท่านก็ใช้วิธีนี้เองเหรอ ลิ่มเซียนยีกระพริบตา
คนที่ต้องการให้มันมาฆ่าข้าพเจ้าก็คือท่าน ท่านคือประมุขเซี่ยงกัว
ใช่แต่เรายินดีบอกกับท่านวิธีของท่านไม่อาจหลอกล่อเราได้ เสียงของมันทั้งไม่กระด้างเย็นชาไม่เหี้ยมเกรียมดุดันเป็นเสียงราบๆเรียบๆเท่านั้นแต่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยเด็ดขาดไม่ว่ากล่าววาจาใดต่างคล้ายกำลังท่องหนังสืออยู่ ลิ่มเซียนยีกลอกตาขึ้น
ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าต้องใช้วิธีใด จึงสามารถโน้มน้าวท่านให้หวั่นไหวได้
แล้วท่านมีวิธีใดบ้างลองแสดงออกมาดูสิ
ข้าพเจ้าก็ทราบ ท่านต้องไม่ถูกสตรีสั่นไหวหัวใจได้ง่ายดายแต่ท่านเหตุใดต้องการให้จิ้นบ่อเมี่ยมาสังหารข้าพเจ้า
คนที่พร้อมฆ่าคนในทุกเวลาต้องไม่อาจมีน้ำใจ จะฝึกคนที่ไม่มีน้ำใจโดยสิ้นเชิง หาใช่เรื่องง่ายดายไม่ เราไม่อาจเห็นมันถูกทำลายกับมือของท่าน ลิ่มเซียนยียิ้มแย้ม
แต่หากท่านให้มันฆ่าข้าพเจ้า ความเสียหายของท่านต้องยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน ข้าพเจ้าย่อมมีคุณประโยชน์กว่าจิ้นบ่อเมี่ยมากนัก จิ้นบ่อเมี่ยรู้จักแค่ฆ่าคน ข้าพเจ้าก็รู้จักฆ่าคน มันฆ่าคนต้องใช้กระบี่ ยังต้องหลั่งเลือด ซึ่งนับเป็นของชั้นต่ำ ข้าพเจ้าจะฆ่าคนไม่เพียงไม่เห็นเลือดเท่านั้น กระทั่งไม่ต้องใช้กระบี่
แต่มันอย่างน้อยฆ่าคนได้รวดเร็วกว่าท่าน
รวดเร็วก็จริง แต่ช้าก็มีคุณความดีของความช้าอยู่ มีข้อดีของมัน ท่านว่าใช่หรือไม่
เสี่ยงกัวกิมหงอึ้งอยู่ครู่หนึ่งกล่าวขึ้นว่า ท่านนอกจากรู้จักฆ่าคนแล้ว ยังมีประโยชน์ใดอีก
ข้าพเจ้าร่ำรวยมีเงินอย่างยิ่ง เงินทองของข้าพเจ้ามากมายจนนับไม่ถ้วน มากจนพอจะบันดาลให้คนคลุ้มคลั่งได้
โอ้ ความดีของท่านนับว่าไม่น้อยจริงๆ เสียงของมันถึงกับคล้ายแจ่มใสขึ้นกว่าเดิม เนื่องเพราะมันเข้าใจคุณประโยชน์ของเงินทองกระจ่างยิ่ง ลิ่มเซียนยีกล่าวต่อไป
ข้าพเจ้ายังฉลาดปราดเปรื่องพอจะช่วยท่านทำเรื่องราวได้มากมาย
ใช่แล้ว ท่านต้องฉลาดอย่างยิ่งแน่ๆ คนโง่เขลาไม่มีทางมีเงินทองแน่นอน
นอกจากนี้แล้วข้าพเจ้าย่อมยังมีคุณความดีอื่นๆอีกนะ
กระแสเสียงของนางแปลเปลี่ยนเป็นแผ่วเบาอย่างยิ่ง ยั่วยวนอย่างยิ่ง ยิ้มกล่าวขึ้นว่า
ขอเพียงท่านเป็นบุรุษ ท่านก็จะทราบว่าข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวผิดพลาดเลย ขอเพียงท่านยินยอม ความดีเหล่านี้ของข้าพเจ้าก็เป็นของท่าน
เสี่ยงกัวกิมหงอึ้งอยู่ครู่หนึ่งจึงเน้นทีละคำขึ้น เราเป็นบุรุษ ในป่าเริ่มมีหมอกคลี่คลุมลงมาจิ้นบ่อเมียถูกน้ำค้างชโลมจนเปียกชุ่มโชกแต่มันยังคงยืนแน่วนิ่งอยู่ในที่นั้น คล้ายดังชาด้านไปแล้วก็ปาน หมอกหนาอย่างยิ่งไม่เห็นทุกสรรพสิ่ง นั่นเป็นเสียงใดเสียงครวญครางหรือเสียงหอบหายใจ ลิ่มเซียนยีกำลังหัวเราะนางหัวเราะเสียงสดใสกล่าวขึ้น
เฮ้ย ท่านเป็นบุรุษจริงๆ และบุรุษเช่นท่านในโลกนี้มีไม่มาก ข้าพเจ้าไม่นึกเลยว่าท่านจะเป็นบุรุษเช่นนี้
เสี่ยงกัวกิมหงยังกล่าวขึ้น เนื่องเพราะท่านเป็นสตรีเยี่ยงนี้ดังนั้นเราจึงต้องเป็นบุรุษเยี่ยงนี้บ้าง เสียงของเสี่ยงกัวกิมหงถึงกับราบเรียบเยือกเย็นกลับนับว่าหาได้ยากจริงๆลิ่มเซียนยีกล่าวขึ้นว่า
แต่ฟ้าใกล้สว่างแล้ว ข้าพเจ้าต้องกลับไป
กลับไปเพราะเหตุใดล่ะ
เนื่องเพราะมีคนรอข้าพเจ้าอยู่
ใครกัน
อาหุย ท่านย่อมเคยได้ยินชื่อมัน
เราเพียงแต่ประหลาดใจเท่านั้น ท่านไฉนไม่ได้ฆ่ามัน ท่านฆ่าคนเชื่องช้าอย่างยิ่งจริงๆ
ข้าพเจ้าไม่อาจฆ่ามัน และไม่กล้าฆ่าด้วย
เพราะอะไรกันล่ะ
เนื่องเพราะหากข้าพเจ้าฆ่ามัน ลี้คิมฮวงจะต้องฆ่าข้าพเจ้าแน่นอน
เสี่ยงกัวกิมหงไม่กล่าววาจาแล้ว
จบบทที่ 47